มีรายงานข่าวแจ้งเข้ามานะครับว่าอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศได้ส่งผลการวินิจฉัยการเจรจาไกล่เกลี่ยคดีจัดซื้อรถและเรือดับเพลิง 315 คัน และเรือดับเพลิงอีก 30 ลำพร้อมอุปกรณ์บรรเทาสาธารณภัยมูลค่ากว่า 6,687 ล้านบาท ระหว่างกรุงเทพมหานคร กับบริษัท สไตเออร์ เดมเลอร์ พุสเปเชียล นะฮะซึ่งปรากฏว่าขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการแปลเอกสารคำตัดสิน เบื้องต้นคณะอนุญาโตตุลาการมีความเห็นประกอบให้กทม.รับรถและเรือพร้อมอุปกรณ์บรรเทาสาธารณภัย แล้วก็ขอให้บริษัทสไตเออร์จ่ายให้กับกรุงเทพมหานคร 20 ล้านยูโร หรือว่าสักประมาณ 800 ล้านบาทนะครับ รวมทั้งมีการจ่ายค่าซ่อมแซมอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งกทม.ก็ได้รับการประสานจากบริษัทสไตเออร์เรียบร้อยแล้ว ขณะเดียวกันมีรายงานนะครับว่า พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง รองผู้ว่ากทม.จะเดินทางไปขอข้อมูลและคำแนะนำจากบริษัทผู้เชี่ยวชาญ กรณีการซ่อมแซมรถและเรือดับเพลิงที่ประเทศเยอรมันช่วง 20-27 กุมภาพันธ์นี้ เนื่องจากสำนวนที่ถูกส่งมาเนี่ยค่อนข้างที่จะสลับซับซ้อนเป็นอย่างมาก และอยู่ระหว่างการแปลเอกสารให้สมบูรณ์ จากนั้นผู้ว่ากทม.ก็จะมีการแถลงรายละเอียดต่างๆด้วยตัวเอง ซึ่งมีข่าวว่าจะแถลงตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะแถลงได้นะครับ ก็เลยจะเลื่อนไปก่อน ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าต้องมีการแปลเอกสารทั้งหมดให้เรียบร้อย ซึ่งคาดว่าภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีความชัดเจน รวมถึงแนวทางการต่อสู้ของกรุงเทพมหานครนะครับ เพราะว่าถ้าคุณชายสุขุมพันธ์ไม่ดำเนินการเรื่องนี้ ก็ถือว่าจะผิดคำสั่งของปปช.นะครับ ส่วนเงินที่ไม่ได้คืนมาเนี่ยก็จะต้องรอดูความชัดเจน เพราะฉะนั้นแม้ว่าวันนี้อนุญาโตตุลาการจะมีความเห็นว่าสไตเออร์จะต้องจ่ายเพื่อแลกกับรถและเรือดับเพลิงที่จอดอยู่แล้วไม่ได้ใช้งาน ถือว่าบ้านเราจะเสียค่าโง่หรือไม่ 800 ล้านบาทไม่คุ้มค่ากับที่ต้องเอามาจอดตากแดดตากฝนอยู่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ 5 ปีมาแล้วนะคะ หลังจากที่มีการฟ้องคดีตั้งแต่ปี 2553 ซึ่งสำหรับคดีทุจริตการจัดซื้อรถและก็เรือดับเพลิง 6,000 กว่าล้านบาทนี่นะคะ
ครับ
ที่นะมีการยื่นฟ้องมาตั้งแต่ปี 53 เนี่ยนะก็คาราคาซังกันมานาน
แล้วคนที่เซ็นอนุมัติเรื่องนี้ก็กลับบ้านเก่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับไปเซ็นวันสุดท้ายก่อนที่จะครบวาระ